สวัสดีค่ะ โบทได้พูดถึง คอมเมนต์หนึ่งนะคะ มีข้อมูลที่น่าสนใจนะโบทก็เอามา พูดให้ฟังว่า เป็นอะไรยังไงในมุมของโบทนะคะ และจุดหนึ่งเนี่ย ยังอยากจะพูดอีกก็ชีวิตโบทเนี่ยไม่ใช่ ตัวอย่างที่ดี เพราะว่า โบทไม่ได้อะไรจากสามี โบทก็มาคิดนะ มีผู้หญิงที่มีความอยากได้ เยอะ พอมาเจอโบ๊ทก็เลย มองไปว่า อ้าว ไม่ได้อะไรจากสามีแล้วมีทำไม โบ๊ทก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแล้ว หลายๆคนที่อยากมีสามีฝรั่งอ่ะมีทำไม หนึ่งละ ก็อยากได้เงินไงอยากได้สมบัติของฝรั่งก็เลยอยากมี แล้วโบ๊ทก็มีไปคุยกับ เพื่อนโบ๊ทอีก เขาบอกว่าเขามีเพื่อนน่ะ ที่ก็มีเงินอยู่แล้ว มีความคิดด้วยมีความรู้ด้วยเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทอ่ะ ก็ยังมามีสามีฝรั่งไม่ได้หวังว่าจะได้สมบัติเขานะแล้วมีทำไม เราก็เลยสรุปกันสองคนที่โบ๊ทคุยกับเพื่อน รสนิยม ใครๆเขามีแล้วมันดูดีมันเท่ ก็เลยอยากมีอ่ะอันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะ แล้วก็มี คนที่อยากจะมีสามีฝรั่งเนี่ย ก็มีหลากหลายไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงที่อยู่ ท้องไร่ท้องนาบ้านนอกบ้านทุ่งเท่านั้นนะ มีทั้งผู้หญิงที่มีการศึกษาดีๆฐานะดีๆเวลาเขามองหา ฝรั่งเลยนะ เขาก็มองหาแบบที่แตกต่างกัน คนที่อยู่ท้องไร่ท้องนาท้องทุ่งเนี่ย ที่โบทเห็นใน YouTube เขาคุยแนะนำกันเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มนี้ ส่วนใหญ่ จะเป็นคนที่ innocent เหลือเกินนะจ๊ะ <laughs> ใครที่มาฟังแล้วมีความรู้สึกว่ากำลังถูกโบทด่านะคะ <laughs> ใช่ว่ากำลังด่า คือจะมีความ innocent มากๆแล้วเป็นภัยกับตัวเองเนี่ย ไม่โอเค แล้วหลายๆคนอีกหลงตัวเอง หลงว่าเฮ้ยมีฝรั่งมาคุยกับฉันแล้วจนไม่ รู้จักวิเคราะห์และพิจารณาว่า ฝรั่งที่กำลังคุยด้วยอ่ะ จริงหรือเปล่า ส่งคำหวานมา หรือส่งข้อความ มาทำให้ เรารู้สึกดี หรืออะไรก็ตามแต่ทำให้เราหลงไปแล้วอะ แล้วเมื่อมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมา ก็เริ่มคิดแล้วเอ๊ะ มันจริงเหรอมันใช่เหรอแต่ก็ยังไม่ยอมปล่อยไปก็ยังคง ยื้อเอาไว้ยื้อเอาไว้ ทั้งๆที่ตัวเองก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วอะ โป๊ดก็เลยมา คิดแต่ว่าคนแบบนี้มีเยอะ แล้วเมื่อประสบเหตุการณ์ถูกหลอกขึ้นมา ก็เสียใจ แล้วก็ ไม่ได้มองกลับมาถึงตัวเองเลยว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น แล้วตัวอย่างชีวิตป้าโอ๊ตเนี่ย ตัวอย่างชีวิตป้าโอ๊ตเนี่ยที่ไม่น่าเป็นตัวอย่างที่ดี เพราะโอ๊ตไม่ได้อยากได้สมบัติของสามี แล้วแบบไหน ที่น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดี อ๋อ ต้องเลือกผู้ชายแก่ๆที่มีเงินเกษียณแบบนี้เหรอ เพราะว่าเขามีเงิน มาให้ค่าสินสอด เขามีเงินไปให้พ่อแม่ที่บ้าน เขาเอาเงินมาให้เพื่อปลูกบ้าน อย่างนี้หรือเปล่าถึงจะเป็นตัวอย่างที่ดี แล้วตัวอย่างที่ดีอีกอันหนึ่งก็คือ ต้องได้ สามีแก่ๆ แล้วก็พาไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็อยู่กับเขาอยู่บ้านไปทำอะไรไม่ได้อย่างนี้เปล่า ต้องดูแลเขา ต้องทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับเขาผูกติดอยู่กับเขา จะออกไปทำงานนอกบ้านก็ไม่ได้อย่างนี้หรือเปล่า หลายคนบอกว่าอยากมีสามีฝรั่ง เพราะอยากได้โอกาสไปทำงานที่ต่างประเทศ เมื่อคุณเจอสามีแก่ๆ หรือคุณเลือกสามีแก่ๆ แล้วเขาก็ให้คุณดูแลเขาอยู่ที่บ้าน แล้วคุณจะได้ไปทำงานอย่างที่คุณอยากทำไหมล่ะ หลายคนคิดมองตัวเองว่า ฉันจะเลือกผู้ชายที่ทำงานดีๆ อายุน้อยๆ เขาจะมามองฉันไหมอ่ะ ฉันไม่ได้เก่ง ฉันไม่ได้ฉลาด ตัวเองก็ทำตัวเองให้เก่งและฉลาดขึ้นมาสิ เพื่อผู้ชายที่อาชีพดีๆ เขาจะได้มองไง ไม่ใช่มองว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีแล้วตัวเลือกของตัวเองก็คือ ผู้ชายฝรั่งเกษียณแก่ๆ ไม่ใช่นะ ใครที่มีความชอบเป็นส่วนตัวว่าเอ้ยฉันไม่อยากได้หรอกผู้ใหญ่อายุน้อยๆ ฉันอยากได้แก่ๆอันนั้นก็แล้วแต่ไปนะ ใครที่ พูดถึงคือคนที่มองว่าตัวเอง ไม่มีตัวเลือกอื่นไง ตัวเองต้องเลือกเฉพาะผู้ชายแก่ๆเท่านั้นไง แบบนี้ไม่ใช่ คิดใหม่พิจารณาใหม่ นะ ถ้าเรามองว่าตัวเอง ไม่ใช่ แบบที่ ผู้ชายหนุ่มๆอาชีพดีๆเขาจะมาเลือก เราก็พัฒนาตัวเองขึ้นมา เราไม่ต้องไปรีบตัดสินใจเลือกว่า เมื่อฉันเลือกผู้ชายที่ทำงานดีๆ อายุน้อยๆ เลือกไม่ได้ เพราะเขาไม่เลือกเรา เราก็ต้องไปเลือกแก่ๆ ไม่ใช่ทางออกนะคะ เมื่อคุณจะมีสามีฝรั่ง เพราะคุณอยากที่จะมีโอกาสไปทำงาน คุณก็ต้องเลือกสามีที่เขาอะให้คุณออกไปทำงาน ไม่ใช่เลือกสามีที่คุณจะต้องอยู่กับเขาที่บ้าน มากกว่าที่จะต้องออกไปทำอะไรอย่างอื่น สามีแก่เนี่ยนะ ไม่ได้ว่าไม่ดี เขาคงมีอะไรดีแหละ คุณถึงเลือกเขา โป๊ตมองว่าคนที่อายุน้อยๆเนี่ย แล้วคุณเลือกสามีที่แก่กว่าคุณ สัก 20 ปีขึ้นไปอะ 10 ปีนี่โป๊ตก็ไม่ไหวแล้วนะ ยกตัวอย่าง คุณอายุ 30 อะ แล้วคุณเลือกสามีอายุ 50 ตอน 30 กับ 50 เนี่ย ก็ยังไม่แก่หรอกคุณ ตอนที่รู้จักกันใหม่ๆอ่ะ คุณนึกถึงอนาคตข้างหน้าสิ ใครเป็นภาระใคร ตอนที่เราเลือกเนี่ยนะ ถ้าเราเลือกอายุที่รุ่นราวคราวเดียวกัน ต่างคนต่างดูแลกันเนี้ย ความเป็นไปได้ในการใช้ชีวิตคู่อ่ะ ก็เป็นปกติทั่วๆไปอ่ะ แล้วคนที่คิดว่าฉันจะมีสามีต่างชาติ เพราะฉันอยากไปอยู่ต่างประเทศกับเขา ต่างประเทศเนี่ย ยังไงก็ต้องดีกว่าประเทศไทยแน่นอน แล้วคุณก็ไม่ได้ทำความรู้จักเขาให้แน่ว่า ผู้ชายคนที่คุณเลือกเนี่ย เขามีความเป็นอยู่ยังไงในต่างประเทศ เขาทำอะไรแบบไหนในต่างประเทศ คือแค่ว่าเขาดูดี เขาดีกับฉัน แล้วก็ตกลง แล้วพอไปอยู่ที่ต่างประเทศด้วยกัน อ้าว ก็กลายเป็นเมืองนอกนอกเมืองชนบทไง หลายคนไม่โอเคคุณ แต่หลายคนเขาไม่มีทางเลือกแล้วไงก็เลือกมาแล้วก็ต้องอยู่ ต้องจำใจจำทนอยู่อย่างเงี้ย แบบนี้โป๊ตไม่โอเคนะ โป๊ตเห็นหลายๆคนเขาก็สนับสนุน ให้ความเห็นอกเห็นใจ ให้กำลังใจ เอาสู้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 โป๊ตพูดกับคุณแบบนี้นะ ถ้าคุณให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จักกับผู้ชาย ตั้งแต่คุณยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะไปใช้ชีวิตกับเขาเนี่ย คุณก็จะไม่มีภาวะจำใจอยู่ ก็เลือกมาแล้วนะ เขาเป็นสามีเรา เขาพาฉันมาอยู่แบบไหน ฉันก็ก้มหน้าก้มตาอยู่ไปแล้วกันนะ เพราะฉันทำอะไรไม่ได้แล้วนี่ ตรงนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าคุณใช้เวลาให้เวลาตัวเองทำความรู้จักผู้ชายคนนั้นก่อน นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ